โอเคครับผมครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผมวันนี้ก็มีรอกเรียวบิ ZAUBER LT ตัวใหม่เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็น ZAUBER นะครับผมเป็นตระกูล ZAUBER ตัวใหม่นะฮะมันก็จะเป็นแขนเกลียวนะครับผมแขนเกลียว knob knob จะเป็นตัว T นะครับสำหรับเบอร์ สามพัน สี่พัน นะครับผม เบอร์ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กับ สองพัน นะครับจะเป็น knob แบนนะครับผมจับถนัดมือ พวกนี้จะสีสันโคตรข้างจะสวยมากๆชุดนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผม สีนะครับผมสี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 ด้านข้างนี่ยังกับปีกแมงทับเลยนะครับผมสีแบบปีกปีกแมงทับเลยนะครับผมตัวนี้ นะครับผมขอบต่างๆนะครับตัดคลิปทองอะไรต่างๆนะครับผมตัวนี้ก็ทอง นะค่อนข้างสวยนะแขนเกลียวด้วยนะครับลูกปืนหกบวกหนึ่งตลับนะครับผมตัวนี้ ราคาก็จะเท่าๆกันหมดนะครับผมกับตระกูล ZAUBER ก็คือเนเบอร์ หนึ่งพัน นะครับผมเนสองพันหนึ่งร้อย บาท นะครับผมเบอร์ สองพัน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นะครับเบอร์ สามพัน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม และเบอร์ สี่พัน นะครับผม สองพันสองร้อย บาทนะฮะใหญ่สุดนะครับผม ตัวนี้ก็จะไปพวกงานสวายแข่งอะไรได้ต่างๆได้งานจิกงานตีเหยื่อปลอมได้ทุกงานเลยนะครับ งานของเขาค่อนข้างจะเนียนอยู่แล้วนะครับผมการเก็บสายอะไรต่างๆเนี่ยความลื่นต่างๆเนี่ยกินขาดนะ ZAUBER นะครับอยู่มาเป็นสิบปีแล้วนะครับผมตัวนี้ นะครับรุ่นเก่าๆนะมันทำชื่อไว้เยอะเลยนะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดใหม่ ราคาเขาก็ค่อนข้างจะราคาเดิมนะครับผมราคาไม่ขึ้นมานะครับผม นะค่อนข้างจะสวยมากเลยนะครับผม ที่เป็นจุดเด่นๆของเขาเนี่ยนะฮะเนี่ยก็ยังคงเดิมไว้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะครับผม นะฮะ DESIGNED นะครับ and ENGINEERED JAPAN นะครับผมนะครับผมการออกแบบและวิศวกรที่คุมการผลิตจะเป็นคนญี่ปุ่น นะฮะครับผม นะฮะตัวนี้ก็จะสวยมากเลยนะครับผมดูดูจากไกลๆแล้วนะครับตัดขอบอะไรต่างๆนะค่อนข้างจะสวยนะครับผม ชุดนี้ก็จะรีบทำ YouTube กันไปเรื่อยๆนะของเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ นะครับสนใจสินค้าทักได้เลยนะครับเฟซพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรหรือเบอร์โทรก็ได้นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดแปดหนึ่งตองหกหนึ่งร้อยนะครับผม ตัวนี้จะปรับแสงได้น้อยหน่อยนะครับผมผมไม่ได้ใช้โคมอัดนะครับผมนะครับผม นะแต่ก็คือจะรีบทำให้ด่วนๆเลยนะครับของเข้าเยอะมากเลยนะครับผม สนใจมาที่ร้านได้เลยนะครับผม นะฮะฝากไว้ด้วยนะ ZAUBER LT Q นะครับผมตัวนี้จะเป็นรหัส Q นะครับผมโอเคครับผมครับสวัสดีครับ